งวดนี้เหลือนำเลยครับ
บ่
ผมว่าเขาแน่นอนครับงวดนี้ปูลงมาแปลกๆเลยเราเฝ้าไปเฝ้ามาเราอย่าไปจำศีลด้วยแต่ว่าเรามาเขียนให้
สวัสดีครับผมเช่นขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โทรมายามบ่ายละมื้อนี้
ครับ เพราะ ว่า มันอากาศครึ้มๆผมนึกว่าเสียงอย่างไรผมเห็นโทรศัพท์ผมได้หรอก
อ๋อ แต่ว่ามื้อนี้อยู่ทางพี่ฟ้าเปิดแล้วครับ เปิดแล้วที่มื้อเช้านี่แดดยังไงเลย
อ๋ออยู่ นี่ผม มาบ้านหลังขอนแก่นครับมาทำความสะอาดกับส้มแบบอยู่ครับ
อืม อ๋ออันที่ทายมาให้เบิ่งกันบ้านหลังขอนแก่นบ่ครับนั่น
โอ้ ครับบ้านขอนแก่น
โอ้เป็นตาอยู่แห้งเนาะบ้านก็ได้
โอ้ยหลังยังหาล้านบัวน้องก็เป็นตะยูตัวเนาะ
ครับ ปัด โอ้หลังที่ส่งมาให้ผมเบิ่งตะกี้บ่ไอ้ที่เป็นสองชั้นนั่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อโอ้
หลังนี้ซื้อ5 ล้านมา
อิจฉาเด้คนมีบ้านหลายหลัง <laughs> โอ้เฮ็ดจั่งใดสิได้มีโอกาสได้ไปยามเนาะ
งวดนี้เหลือนำเลยครับ
บ่
ผมว่าเขาแน่นอนครับเอาจาก3ที่หลังที่ผมหมดจอ
<laughs> โอ้ยสาธุให้มันได้แน่ถอ
เอาหลายหลังไปดีดอกมันมีคนทำความสะอาดให้
โอ้อันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่ครับให้คนเช่าตัวครับโอ้ยแต่ว่าบ้านราคา 4 5
แม่นครับ โอ้ยเราบ่ได้ครับมันลักถอนมันถอนนี่
บ่ได้เนาะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เพราะว่า
บ่ได้
ถ้าเป็นไอ้บ้านหลังน้อยๆคือบ้านผมอยู่ชลบุรีนั่นพอเป็นตาให้คนเช่าอยู่
งานของผมโอ้บักแง่หลังการไม่ยกเข้าผมหมดเท่านี้
<laughs> สว่าอันสว่ากลับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงบ่เหลือหยังว่าติ <laughs> แต่บ้านว่างๆ
ครับ งวดนี้ปูลงมาแปลกๆเด้เราเฝ้าไปเฝ้ามาเราอย่าไปจำศีลด้วย
เอาคือว่าจั่งซั้นครับ ปริศนาที่เพิ่น
เราเฝ้ามาเราไปเบิ่ง
ปริศนาตอนแรกเด้ครับ
เราตอนแรกเราก็ ให้ตีเอาเลยครับ
ที่ว่าเพิ่นเอากล้วย
เพราะว่ามันบ่แม่นตัวเลขเราบอกไปแล้วแต่ไผบุญไผบุญมันแต่ว่าเรามาเขียนให้ ต่อกันคือเก่าครับแต่ว่าเว้นไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง เลข259นี่เป็นไว้นิ้วหนึ่ง
เอ้าเดี๋ยวเด้อครับเซียนขาที่ส่งมาหั่นมันเป็นเลข6ตัวเดะครับ
ครับแม่นครับแต่ว่ามันบ่ได้ติดกันเลยครับมันเป็น687แล้วก็วรรคแล้วก็295ที่นะครับมันบ่คือเก่านะครับ
แต่ว่า อืมเอาเดี๋ยว
บัดนี้เลขล่าง
ครับ
เราเขียนไว้81แล้วเราก็ขีดแล้วก็47ตัวเก่าแล้วว่า
อืมเขียนไว้ว่าติ
คันบ่ มักตัวนี้เราบอกว่าให้ซื้อ70แต่ว่าเราบ่เขียนซื่อ
แต่ว่าเพิ่นบ่เขียน
ครับ แล้วว่าอย่าลืมของเก่าแต่เราเขียนแต่
เอาครับ
ของเก่าให้เบิ่งว่าที่เก็ตซื่อๆแต่เราหันบ่ได้แห่งบ่ได้บอกว่า
ครับ เดี๋ยวเด้อบาดนี้เส้นขาเสียง
ไอ้เราบอกว่าอย่าลืมของเก่าเราเขียนที่เก็ตให้เบิ่งนี่คือของเก่าแล้วว่าสิ
ของเก่านี่บ่แม่นความฝันอันตั้งแต่ต่องวดบ่ครับลองทบทวนจักหน่อยเบิ่งดูครับเชียงขาต่องวดเนาะ กล้วยหนึ่งเอ้ยกล้วยหนึ่งเครือ
ทบทวนอะไรครับ ไอ้ที่ว่า มาเรามาที่แรกเรามาเอากล้วยมาให้เชี่ยหนึ่งไม่หกหวี
ครับ
แล้วก็เอาปลามาเข่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอางูมาเข่งหนึ่ง แล้วว่าเอากล้วยไปแกงใส่ปลาแล้วว่าที่
ครับ เอากล้วยไปแกงใส่ปลา
แต่ว่าผมบ่ตีเป็นตัวเลข
ครับ
แล้วเราว่าอีก3 มื้อเราสิมาแต่เราบ่ทันถึง3 มื้อเรามาเมื่อคืนนี่ครับ
สองมื้อเนาะแม่นบ่ครับ
ครับเรามาครับแล้วว่าเราเฝ้าไปเฝ้ามาคนมันหลายแต่ว่าผู้ใดไปเบิ่งแน่มันยุ่งกัน
ครับ
แต่เราก็เห็นกันนี่แหละแล้วว่าเรามาแล้วเราก็เห็น
เพิ่น
แล้วเราก็ มาเขียนคือจังเขาออกไว้ล่ะแล้วก็มาเบิ่ง
ครับ
ไม่ผม
เขียนคือเขาออกไว้
ก็เลยว่า ให้มันถือแน่เด้องวดนี้เราก็บ่ปากแล้วก็ยืนซื่อแล้วก็ยิ้มแล้วก็ว่าเบิ่งเอาโลดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ที่ปู่มานี่ก็เห็นปู่อยู่ได้พูดคุยสนทนากับปู่อยู่เนาะครับเชียงขาเนาะ
ครับ ครับได้เว้ากันอยู่ครับ
ครับ แต่ว่าที่เพิ่นเขียนนั่น เพิ่นมาเขียนใส่กระดานคือเก่าบ่ครับ เลข6โตว
บ่ครับบ่ครับ
อืม
เราเขียนใส่กระดานครับเราเขียนใส่กระดานแล้วเรากระดานน้อยๆครับสอบนี่ครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็เอาตั้งไว้ให้ผมเบิ่งเด้เขียนไว้ให้ไปเบิ่งเอาตัว
6 ครับ
เขียนใส่ไม้คือจังไม้ กระดานบอร์ดนี่นะครับ
กระดานไม้คือยังเป็นกระดานสมัยเก่าบ่จั่งซั้นเนาะ
กระดานพวกเรียนหนังสือสมัยเก่าเด็กน้อยเขาไปเรียนเอาชอล์กเขียนนะครับ
อ๋อ สิแม่นอยู่เพิ่นเป็นผู้คนสมัยเก่า
ครับตะกี้มันบ่มีปากกา คือกระดาษคือบ้านเฮาเด้ครับ
ครับ
มันเป็นของโบราณครับมันเป็นไม้กระดานน้อยๆสมัยเขาเรียนแต่พุ่นแหละครับแล้วเอามาเขียนแล้วก็วางไว้แล้วก็ตั้งไว้แล้วก็บอก
ครับ ครับ ครับ
นั่นล่ะไปเบิ่งมันแล้วอยู่หั่นล่ะแล้วก็ ผมก็เลยไปเบิ่งมันก็มีเลขอยู่6ตัวแต่ว่ามันบ่ได้ติดกันเด้ครับ
ครับ
มันเป็นเลข687 295 295นี่มันมีวัด687อยู่ประมาณขอมือหนึ่งครับ
295หรือ259ครับผมเส้นขา
259ครับ259
259เนาะ
มัน
687 259
วัด มันสิวัดไว้ขอมือหนึ่งก่อนครับแล้วค่อยมา29 259ครับ
ครับ
แล้วก็มา81แล้วก็เราว่าจะเล่นตัวเก่าตัวเก่าคือ47แล้วว่า
อืมอย่าลืมตัวเก่าตัวเก่าคือ47 ครับถ้าบ่มักซุมนี้บ่มักที่เพิ่นเขียนไว้นี่
ครับ ให้ซื้อ 70
ให้ซื้อ
ให้ซื้อ70
70
ครับ
แต่ว่า70ปู่แค่บอกแต่ว่าบ่ได้เขียน
บ่ได้เขียนลงครับ ผมก็เลยว่าเอาตัวนี้แหละผมสิซื้อตัวนี้แหละแล้วเราก็ยิ้มๆแล้วเราก็ไปเลย
ครับ แต่ว่าผมสิเขียนลงอยู่ที่บัดนี้ครับเชียงขา70
ครับเขียนลงก็เขียนลงเลยครับผมก็
เขียนลงจักหน่อยเนาะเพราะว่าปู่บอกอยู่
ครับผมก็ซื้อคือกัน70เพราะ
ครับ
เราบอกแล้วเราก็ยิ้มๆแล้วเราก็หัวแล้วเราก็ไปได้ไหม
ครับ
แล้วว่าพูดละ วันที่2คุณเด้อเขาพรรษาพร้อมกันกับกูเลยล่ะระหว่างที่แหละ
วันที่2เข้าพรรษาพร้อมกัน
ครับเขาพรรษาพร้อมกันก็ผมก็สิเขาพรรษา
อ๋อ บ่แม่นเพิ่นสิให้เป็นงวดสุดท้ายบ่เนาะบาดนี้ท่านเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
ผมก็สิ ครับผมก็บ่รู้กันเราก็ว่าทำจังซี่แหละครับผมก็จักสิวางเลยเนาะ
ครับ
คันเรามาเขียนตัวเลขให้ผมก็ให้คือยังเพิ่นเขียนให้นะผมก็บ่ได้มโนมเนไปเองผมก็ถือศีลคือกันเด้
ครับผม
คันคืออย่างคนไม่โชคมาเอานำผมล่ะผมก็ บอกบ่ฮู้จักว่าเลขว่าเพิ่นสิให้จังไดเพิ่นก็มาเว้าแต่เรื่องกล้วยปลาเข่งกับงูเข่งซั่นน่ะจักสิตีจังได
ครับ
บัดนี้มื้อคืนเพิ่นมา
<laughs>
เขียนให้ผมก็เขียนไปจังซี่ให้เบิ่งคือจัง
ครับ
ลายผมส่งให้นั่นล่ะ
ครับ
คันเพิ่นให้ผมจังไดผมก็เขียนจังซั่น
อืม
คันมือล้อเลขสิออกคันเรามาเปลี่ยนผมก็สิบอกว่าคันเปลี่ยนแล้วเด้อคันบ่เปลี่ยนก็คือตัวเก่าจังซี่แหละ
ครับผม
เพราะว่าผมให้เลขแล้วมันก็แล้วไปเลยจังซี่นะผมก็บ่ได้ให้แบบ เลอะเทอะไปจังซี่นะผมก็ให้คือเทื่อเดียวก็จบไปเลย
ครับ
เพราะว่ามันก็บ่แม่น ผมมโนสิให้ตัวใดก็ให้ไปเพิ่นก็มาเขียนให้ผมถึงให้เป็น
ครับ ในส่วนเลขสอง
ที่
ในส่วนเลขสองตัวนี่เพิ่นเขียนอยู่บ่ครับว่าเป็นลาง
บ่ครับเพิ่นเขียนใต้259มาต่อกันมาครับ
อ๋อ
ใต้259ลงมา2ตัวครับมี81แล้วก็47แล้วบอกว่า47คือตัวเก่าแล้วว่าจังซี่
ครับ47คือตัวเก่า
ครับแต่ว่าคันบ่มักแล้วบอกว่าเอา70ใส่แล้วว่า
โอ้ยเล
แล้วเราก็เขียนเลยครับ70 แล้วบอกซื่อแล้วเราก็
ขชุด
ยิ้มหัวแล้วก็ย่างอย่างนี้ไปแล้วเจอกันพุ่นแล้วที่2เขาพรรษาพร้อมกันแล้วว่า
ครับ
ผมก็ว่า แต่ที่ว่าจังได๋ผมก็ว่าโอ้ยมันถึงนี่เด้อเลยเด้อมันถึงเงินเขาพรรษาเด้อว่าจังซี่
มาอยู่ดอกผมว่า <coughs> เพราะเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขชุดนี้ มีแต่เลขงามๆครับ
เลข เล่านี่คันผู้ใดบ่มัก259นี่ก็คือเอาตัวหน้าไปเล่นก็ได้เด้อครับเลขแล้วเพราะว่าเราให้6ตัว บ่แม่นให้6ตัวเราไปตามล่าเอาเหมือนที่เลยบ่ได้ดิ
ครับ
มัน บ่มีดิ
ครับ
สมมุติว่าหาเทื่อเราเป็นวักไว้อาจบ่ออก259มันก็สิไปออก
6 687ครับ
687จังซี่ก็ได้ดิครับ 687นี่ไม่ตรงกับเลขกล้วยที่เรามาให้นะครับ
กล้วยที่ปู่เอามาให้อ๋อ
ป ลาเข่งหนึ่งงูเข่งหนึ่งกล้วย6หวีเนี่ยครับ
แม่น แม่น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 อีหลีครับ
ครับ
กล้วยหกหวีกล้วยเครือหนึ่งล่ะแต่มีหกหวีอ่า
กล้วยเครือหนึ่ง6หวีครับแล้วก็ปลาเข่งหนึ่งงูเข่งหนึ่ง
ครับแล้ว ก็มีปลาแล้วก็มีงู
ปลากับงูนี่ คันแม่นผมตีแล้วผมคิดออกแล้วครับผมตีนี่ผมบ่ตี87ครับ
ครับ
เขาไปตี77เลยครับเลขงูก็มี7ปลาก็มี7ไหม
โอ้
<laughs> เขามีตี77นั่นเหรอผม
งูก็มีเจ็ดปลาก็มีเจ็ด
อันนี้ผมตีนี่อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะแต่ผมบ่ตีแต่ว่าปูเราเขียนให้แล้วผมก็เอาตามเราเลย
ครับ ครับ
ถ้าผมตี77งูกับปลามันคือกันไง
ครับโอ้ยถ้าเสียงขาบ่เว้านี่
มันก็เป็นเจ็ด
ถ้าเสียงขาบ่เว้าผมบ่คิดพ้อเดะนี่
อันนี้
ที่ว่า ความฝันแล้วมันเป็น687เห็นไหม
ครับก็คือกล้วยหกหวีครับ
ครับ
ปลากับ8ครับ
ครับ
งูกับ7นะครับ
แม่น
แต่ลัทธิผมนี่ปลามันสิเป็น7นี่ครับขันมันผมตีเนี่ยปลากับ7งูกับ7นี่ครับ
อืม ครับ ปลามีเกล็ดเราก็ต้องตีเป็นเจ็ด
ครับอันนี้คือเราเขียนให้แล้วผมเพิ่งตีได้นี่แหละครับ
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ๊ะเราเอากล้วยให้กับงูสองเข่ง
อา
ก็เป็น 687บัดนี้มาเติมหลังเป็น259หมายความว่าจังไดเนาะผมก็คิดในใจอยู่ดอก
ครับ บ่แน่เด้อครับเซียนขาอย่าลืมว่าตัวเลข3ตัวเนี่ย ปูเว้นวรรคไว้
ครับแม่นครับ
ครับปูเว้นวรรคไว้ ผมจำได้
ไม่ได้ติดกันด้วยครับเป็นวรรคด้วยครับเป็นวรรคไว้
เพิ่น ที่เพิ่นเคยให้6ตัวนี่มันเคยออกตัวหน้าถ้าผมจำบ่ผิดเคยมีงวดหนึ่งแม่นบ่
ครับแม่นมาตอนหน้าครับ
ถ้าผมจำบ่ผิดมีงวดหนึ่ง
ครับ
ครับที่ปู่เขียนมาให้6ตัวแล้วมันไปออกอยู่ทางหน้า
ครับ
โอ้บ่เพิ่นสิมาย้ำ
ก็มีครับก็มีครับ
บ่มันเพิ่นสิมาย้ำฝันเก่าบ่น้อบัดนี้แต่ว่าเพิ่นให้เลขไว้หลายอันอันเป็นบังๆแหน่จักหน่อยจังซี้แหม
ครับ
<laughs> เอาลองคิดเอาล่ะเนาะบุญไผบุญมันนะวะ <laughs>
เอ๊ะคลื่นเจ้ามันเป็นยังไงมันคือจวดจัดจวดจัดให้คลื่นผมก็ว่าผมจะแก่งอยู่เนาะ
แม่นบ่ครับอันสัญญาณของผมบ่ค่อยดีครับ
อ๋อ ผมว่าอยู่
ครับสัญญาณผมบ่ค่อยดีเดะแต่ว่าผมได้ยินเสียงขาชัดอยู่เดะ
เจ๊
ครับผม
ผมได้ยินเสียงจวดจัดจวดจัด
<laughs>
นั่นแหละครับเด็กแล้วก็มีประมาณนี้คันบ่มาครั้งหลังก็เอาทั้งหน้าไปหลินเด้อ
ครับ เอาหน้ารุ่นหมดซุโตตัวเลขบาดนี้เอาบ่ว่าสิเป็น81บ่ว่าสิเป็น
เหรอครับ ได้ยินบ่เนี่ยครับ
47ได้ยินอยู่ครับ
ผมคือว่าได้ยินน้ำบาด
บ่ได้ยินบ่ครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
อ๋อสายหลุดแล้ว
ครับมันยังบ่หลุดเดะครับเซียนขา <laughs> สัญญาณล่ะเนาะ <laughs> โอ้ยเอาเดี๋ยวสักคันก็คือสิส่ำนี้ก่อนซั่นครับสัญญาณผมบ่ดี
ได้ยินบ่เนี่ย ครับครับ
ฮัลโหล
ครับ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 
ฮัลโหลครับได้ยินอยู่เนาะ
ครับครับได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่ครับ
อ๋อครับผมเอาเซียนขากะซั่นก็เดี๋ยวกะซั่นรบกวนเซียนขาส่ำนี้เนาะครับเนาะลุ้นกันครับผม
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ